สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่ทางด้าน นายกฤษฎางค์ นุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนพร้อมกับทางด้านนางสุรีรัตน์ชีวารักษ์ หรือว่า แม่ของพริชชิวารักษ์ หรือแม่ของเพนกวินเนี่ยนะครับได้เดินทางเข้ายื่นเรื่องขอให้ศาลอาญามีคำสั่งส่งตัว นายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในช่วงเช้า เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 เนื่องจากว่าเพนกวินหรือว่าพริชชิวารักษ์นั้นเนี่ยครับได้ป่วย เป็นโควิด -19 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินั้นบอกว่ามีเตียงแล้วก็พร้อมที่จะรับทางด้าน นักศึกษาของทางด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่อยู่ในเรือนจำและป่วยเป็นโควิดนั้นกลับมารักษาที่โรงพยาบาลของธรรมศาสตร์จนกลายเป็นที่ กล่าวขานกันว่า ธรรมศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับเลือกปฏิบัติเพราะก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าโรงพยาบาลนั้นไม่มีเตียงเพียงพอสำหรับผู้ป่วยนะครับแต่พอทางด้าน เพนกวินหรือว่าพริชชิวารักษ์นั้นเนี่ยป่วย โรงพยาบาลธรรมศาสตร์กลับมีเตียง ให้กับทางด้านเพนกวินในการที่จะรักษา เรื่องนี้เนี่ยนะครับล่าสุดนั้น ศาลอาญามีคำสั่ง ให้มีหนังสือสอบถามไปทางด้านทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ว่าจากการติดเชื้อโควิด -19 ของจำเลยที่ 1 ก็คือพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินนั้นมีอาการเจ็บป่วยอยู่ในสภาพใดและโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพเพียงพอที่จะดูแลรักษาอาการเจ็บป่วยของจำเลยที่ 1 ก็คือพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินเนี่ยได้หรือไม่แล้วรายงานให้ศาลทราบให้ผู้ร้องทราบคำสั่งด้วยนี่ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชม ทางด้านราชทัณฑ์นั้นได้แถลงข่าวเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 เนี่ยนะครับว่าอาการของจำเลยที่ 1 ก็คือพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินนั้นเนี่ยก็อาการเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติรับประทานอาหารได้ผื่นที่ขึ้นตามตัวนั้นก็แห้งสนิทแล้วแต่ว่ากรณีที่ศาลนั้นเนี่ยนะฮะสอบถามมายังทางด้านโรงพยาบาลราชทัณฑ์คราวนี้ก็ต้องรอทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นเนี่ยครับตอบกลับไปว่าเมื่อศาลถามมาอย่างนี้โรงพยาบาลนั้นจะตอบกลับอย่างไรซึ่งคำตอบตรงนี้แหละจะนำไปสู่การพิจารณาของศาลในการที่จะอนุญาตให้ทางด้านทนายความแล้วก็แม่นั้นเนี่ยนะฮะนำตัวพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้รอคำตอบนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นจะตอบศาลอาญาอย่างไรครับ